สวัสดีครับผม <laughs> ดูมะม่วงหิมพานต์ครับ หมากกำลังเยอะ ปลูกไว้ ปลูกไว้ ดินเป็นกรดเป็นด่าง ก็ปลูกได้ มะม่วงหิมพานต์ ปลูกไม่ยากครับ ดินเป็นกรดเป็นด่าง มันก็ไม่สน ปลูกได้ ดินปลูกได้ทุกอย่าง ดินหึมดินคำปลูกได้หมด เป็นพืชที่ทนทานมาก <laughs> เป็นพืชที่หากินเก่งครับ เป็นพืชที่หากินเก่งมาก หากินเก่งที่สุดเลย ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยก็ได้ครับ ไม่ได้เร่งปุ๋ย ถึงขั้นเร่งปุ๋ยเปลือง แต่ใส่ให้มันหน่อย <laughs> แต่ใส่ให้มันหน่อย กำลังเป็นหมากเล็กครับ กำลังออกหมากเล็ก กำลังออกหมากเล็ก อีกไม่นานคงจะได้เก็บ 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 ปลูกทำตามคันแทนาก็ได้ครับ มะม่วงหิมพานต์ มันง่ายดี ปลูกห่างๆ ประมาณ 8 เมตร แถวนี้ยังไม่ออกผลครับ <laughs> แถวนี้ยังไม่ออกผลเลย แถวนี้ยังไม่ออกผล ยังไม่ทันเป็นผล ยังไม่ทันออกผล มีแต่ดอก <laughs> แถวนี้มีแต่ดอก มีแต่ดอก ไม่มีผล <laughs> มีแต่ดอก ไม่มีผลเลย เนี่ยอายุประมาณ 4-5 ปี กำลังเป็นดอกโป๊ะเจาะโป๊ะแจ๊ะ <laughs> กำลังเป็นดอกโป๊ะเจาะโป๊ะแจ๊ะ <laughs> ข้างบนเป็นผลแล้วครับ จบแค่นี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม <laughs>